สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักนะคะ เมื่อกี้มือ ยายถ่ายไปแล้วพักหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยประมาณ 3-4 นาที มือไปโดนปุ่ม <laughs> ไม้เซลฟี่ ปุ่มที่สำหรับถ่ายรูป ยายว่าจะพา FC มาดูว่าทุเรียนมันมี ดอกหรือยังปรากฏว่ายังไม่มีนะ ถ้ามีมันจะขึ้นเป็น ตุ่มๆแล้วก็เป็นพวงรู้สึกว่าจะมีเชื้อราเยอะด้วย ไม้เซลฟี่นี้ก็ไม่ค่อยมาตรฐาน ต้นมังคุดนะ ตุ่มแทงน้ำรั่ว เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เนี่ยยายใช้ไม้เซลฟี่ มันสั่นไหมไม่รู้ เพิ่งใช้ครั้งแรก ไม่เคยใช้ เดี๋ยวยายพาไปดูแทงน้ำ น้ำมันรั่ว แต่แรกยายคิดว่าใครเปิดน้ำไว้ เดี๋ยวเดินมาดู โอ้โห รั่วรูใหญ่เหมือนกัน เห็นไหม รูใหญ่ใช้ได้เลย ตอนนี้ รู้สึกว่าจะรก แล้งตอนเนี้ย แล้วก็เงียบด้วยทั้งเงียบทั้งแล้ง เสียดายเมื่อกี้นี้ มือไปกดโดนไปโดนปุ่มสำหรับถ่ายรูปอะ ยายไม่เคยใช้ ใช้ไม่เป็น คำเอาเองงูงูปลาปลา ต้นมะพร้าว คงไม่โตแล้วมั้ง ถนน มีรถวิ่ง บ้านยายมันจะอยู่เป็นเนินนะสวนยายอะ เป็นเนินขึ้นมาถนนอยู่ด้านล่าง อันนู้นก็มีบ้านคนอยู่หลัง แถวนี้ไม่ค่อยมีบ้านคน ห่างกันมาก แต่ละหลังแต่ละหลัง ตรงที่ยายอยู่เนี่ยจะมี ด้านทางนู้นน่ะ อันนี้ถนนเดี๋ยวให้ยายอันนี้เป็นสามแยกเนาะ สามแยกอันนั้น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ ถ้าซ้ายมือยายเนี่ยมันจะไป ตลาดนายอาม แต่ถ้าขวามือนั้นไปสามารถไปเขาคิชฌกูฏได้ เราก็จะมีทางขึ้นมานี่เนาะนั่นน่ะที่รถคันนั้นไปอ่ะคือไปเขาคิชฌกูฏแต่ถ้าย้อนหลังกลับมาคือไปตลาดนายอาม อำเภอนายอาม แล้วก็นี่ทางนี้เนาะขึ้นมานี่เนาะ ขึ้นไปเนี่ย จะขึ้นไปบ้านพี่สาวยายสองคน แล้วก็นี่แหละตรงเนี้ยฝั่งตรงข้ามกับยายที่ยายยืนอยู่ตรงเนี้ย จะมีบ้านคนอีกหลังหนึ่ง บ้านคนใกล้ๆกันแก่ๆที่ว่า ชอบไปวัดกับน้องสาวอะยาย เสียสละให้เขานั่งรถ <laughs> พอมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว เสียสละให้เขาไปเพราะเขาแก่แล้ว คนแก่ชอบไปวัดน้องสาวยายก็ทุกไป น้องสาวยายเป็นคนซ้อนแต่รถมอเตอร์ไซค์ของยาย ยายเสียสละให้เขาไปกันแต่ถ้าให้ยายทุกเข้าไปอ่ะซ้อนเข้าไปอ่ะยายซ้อนไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวนี้พอ จับแฮนด์นานๆหนักๆแล้วมันจะเหนื่อย เหนื่อยหายใจไม่ทัน เหมือนจะตายให้ได้เลยเวลาหายใจไม่ทัน ใช่ ชีวิตไม่มีอะไรดี จะพาไปดูสวนทุเรียนสักหน่อย ปรากฏว่ายังไม่มีดอก <laughs> จะโชว์สักหน่อย ดูดอกกะเพราไปก่อนแล้วกัน <laughs> หยอกหยอกเนาะ คลายเหงา อันนั้นก็ต้นมะม่วงอะไรนะมะม่วงหาวมะนาวโห แล้วก็มีกะเพราซ้อนขึ้นมาด้วย ต้นหนึ่ง ขึ้นเองแต่มะม่วงหาวมะนาวโหก็ปลูก มียุงลายด้วย ยุงลายก็เยอะอุ้ยแดด อันนี้บ่อน้ำแต่น้ำไม่พอใช้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคลิปนี้ ยายก็พามาดูอะไรเล่นๆเฉยๆ กะว่าจะไปโชว์ ดอกทุเรียนซะหน่อย ทุเรียนก็ไม่เป็นดอก ยังไม่เป็นดอก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ